สวัสดีครับ เรื่องราวที่ผมอยากเล่า เป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นกับตัวของผม ซึ่งก็ต้องขอเตือนไว้ก่อนเลยนะครับ ว่าเรื่องนี้ อาจจะมีผีไม่มาก ไม่ได้เห็นเป็นตัวเป็นตนมากมาย แต่ก็ต้องบอกเลยครับ ว่ามันเต็มไปด้วยความดาร์ก ความน่าขนหัวลุก แล้วผมก็ยอมรับทุกอย่าง ขอรับผิดทั้งหมด ไว้แต่เพียงผู้เดียว เรื่องราวของผม ต้องขอย้อนกลับไปเมื่อหลายปีก่อน ซึ่งในตอนนั้น หลังจากที่เรียนจบมา ผมก็มีอาชีพเป็นครู แล้วสถานที่ที่ต้องไป ก็คือต้องไปสอนที่โรงเรียนแห่งหนึ่ง เป็นคนละจังหวัดกับที่ผมอยู่ แต่ผมก็ไม่คิดมากครับ เพราะอายุยังน้อย เขาให้ไปที่ไหนก็ไป อีกทั้งยังคิดว่า ผมยังโชคดีเสียอีก ที่จะได้ไปหาประสบการณ์ โรงเรียนที่ผมได้ไปตอนนั้น เป็นโรงเรียนระดับมัธยม ที่มีทั้งม.ต้นและม.ปลาย ซึ่งถ้าให้พูดตามความจริง ก็ต้องบอกเลยครับ ว่าโรงเรียนแห่งนี้ เป็นโรงเรียนเกรดรอง ไม่ใช่โรงเรียนใหญ่ในจังหวัด เลยทำให้เด็กนักเรียนหลายคน ค่อนข้างที่จะดื้อ ไม่ตั้งใจเรียนหนังสือ แล้วก็ค่อนข้างแสบ กว่าเด็กนักเรียนในกรุงเทพ ที่ผมเคยไปฝึกสอนมา ซึ่งวิชาที่ผมสอน ผมได้รับมอบหมายจากผอ.ให้สอนวิชาวิทยาศาสตร์ ให้กับเด็กนักเรียนชั้นม.ต้น ส่วนในชั้นม.ปลาย ผมได้สอนฟิสิกส์กับเคมี และก็นั่นแหละครับ ด้วยความที่วิชาเหล่านั้น มันไม่ค่อยจะถูกกับเด็กส่วนใหญ่ แล้วความตั้งใจของผมก็คือ ผมจะไม่เป็นครูที่ดุ แต่จะเป็นครูที่เอาชนะใจเด็ก ผมก็เลยต้องพยายามหาทาง หาวิธีสอนง่ายๆ ให้เด็กได้เรียนรู้มากที่สุด หลังจากวันนั้น ผมก็พยายามสอนไปเรื่อยๆ ซึ่งทุกอย่าง ก็เป็นไปได้ค่อนข้างดีครับ ผมเริ่มรู้จักเด็กมากขึ้น แล้วมันก็มีอยู่ห้องหนึ่ง ที่ผมรู้สึกห่วงเป็นพิเศษ ก็คือห้องม.3/6 คือในห้องนี้เองนะครับ ด้วยความที่เป็นห้องท้าย ก็เลยจะมีแต่เด็กเกเร แต่ถึงอย่างนั้น ในห้องนี้เอง ก็ยังมีเด็กที่ตั้งใจเรียน อยู่ประมาณ 4-5 คน แล้วในห้องนั้น ก็จะมีเด็กนักเรียนอยู่2คน ที่ผมรู้สึกว่า น่าจะโดดเด่นเป็นพิเศษ แล้วก็เป็นเด็กหน้าห้องทั้งคู่ เป็นเด็กผู้หญิงกับเด็กผู้ชาย ที่ชื่อว่าฝนกับต้น ซึ่งทั้งสองคนนั้น จะนั่งเรียนกันอยู่คนละฝั่ง คือฝนมักจะนั่งอยู่ทางด้านซ้าย ส่วนต้น ก็มักจะนั่งอยู่ทางด้านขวา อยู่กับกลุ่มเพื่อนของตัวเอง แต่ผมก็สังเกตว่า เวลาที่มีงานกลุ่ม หรือมีงานที่ต้องจับคู่ เด็กทั้งสองคนนี้ ก็จะชอบมาอยู่ด้วยกัน ซึ่งจากที่ผมสังเกต ผมก็พอจะรับรู้ แล้วก็พอจะเข้าใจได้ครับ เพราะผมก็เคยเป็นวัยรุ่นมาก่อน ว่าเด็กทั้งสองคนนั้น น่าจะเริ่มชอบพอกัน จนเวลาก็ผ่านไปเรื่อยๆ จนกระทั่งมาถึงเทอม2ผมก็ได้เห็นว่า เด็กทั้งสองคนนั้น เริ่มจะขยับมานั่งด้วยกัน แต่จากที่เห็นคือ ทั้งสองคนยังตั้งใจเรียนปกติ มีอะไรก็ช่วยเหลือกัน ซึ่งผมก็ยินดีครับ ไม่ได้ขัดขวางหรือห้ามอะไร แล้วก็สนับสนุนทั้งคู่ คือถ้าจะรักกันชอบกัน มันก็เป็นธรรมดาของเด็ก แล้วถ้ายิ่งพากันเรียน มันก็เป็นเรื่องที่น่ายินดี แล้วก็น่าสนับสนุน แล้วด้วยความที่ต้นกับฝน เป็นเด็กเรียนทั้งคู่ ก็เลยทำให้ทั้งสองคนนั้น ค่อนข้างจะมาหาผมบ่อย คือมาคอยช่วยงานบ้าง รวมเอางานเพื่อนมาส่งบ้าง บางทีก็มาปรึกษา มาให้ผมติวพิเศษให้ ซึ่งผมก็ยินดี สงสัยตรงไหนผมก็สอน ไม่ห่วงวิชา แล้วก็ให้ทั้งหมดเท่าที่ผมให้ได้ จากวันนั้น เวลาก็ล่วงเลยผ่านไป ถึงตอนที่จบชั้นม.3 ทั้งต้นกับฝน ก็วางแผนจะเรียนต่อชั้นม.4 ในสายวิทย์คณิตเหมือนกัน คือจะเรียนด้วยกัน ซึ่งผมก็โอเคครับ หลังจากที่เด็กมาปรึกษา ผมก็บอกไปว่า ถ้าไม่ถนัดสายอาชีพ หรือไม่ถนัดศิลปภาษา ก็ให้เรียนวิทย์กันไปก่อน แล้วค่อยไปต่อยอด ไปหาสิ่งที่ชอบกันอีกที ไปลูก เปิดเทอมเจอกันนะเด็กๆ ไปอ่านหนังสือ ไปพักผ่อนกันให้เต็มที่ม.4 จะหนักกว่านี้อีก ส่วนใครที่ไม่ได้ต่อที่นี่แล้ว เจอกันก็ทักครูบ้าง จะไปเรียนที่ไหน ครูก็ยังเป็นครูของพวกเธอเสมอ จนถึงในช่วงปิดเทอม เด็กๆต่างก็แยกย้ายกันไป ส่วนตัวของผม ด้วยความที่มีงานต้องทำ ผมก็ยังมาโรงเรียนตลอด จนกระทั่งในวันหนึ่ง หลังจากที่ปิดเทอมได้ประมาณ2 สัปดาห์ ผมก็ได้เห็นว่า ฝนได้มาที่โรงเรียน คือเหมือนกับมาทำธุระอะไรบางอย่าง เจอหน้าก็สวัสดีทักทายกัน แต่ด้วยความที่ผมรีบ ก็เลยไม่ได้คุยอะไรมากกว่านั้น จนมาถึงช่วงบ่าย หลังจากที่ผมทำธุระเสร็จ ผมก็เดินลงจากตึกมา แล้วก็มาเจอฝนเข้าพอดี ซึ่งเธอก็สวัสดีผม ผมก็เลยแกล้งหยอก แล้วก็ถามเลยครับ ว่ามาทำอะไร ปิดเทอมทำไมไม่อยู่บ้าน ทำไมไม่นอนพักผ่อนให้เต็มที่ หนูมาเอาใบจบให้ต้นค่ะ ตอนนั้นผมก็งงๆ ไม่รู้ว่าจะเอาใบจบไปทำอะไร เพราะยังไงเดี๋ยวก็ได้พร้อมกัน หรือมาเอาตอนเปิดเทอมก็ได้ แต่ยังไม่ทันได้ถามอะไรมาก ฝนก็ขอตัวกลับ แล้วก็แยกย้ายกันในวันนั้น หลังจากนั้น เวลาก็ผ่านไปอีก ที่ผมยังมาทำงานที่โรงเรียนเหมือนเดิม ซึ่งในวันนั้น หลังจากที่ผมเตรียมหลักสูตร เตรียมสรุปหนังสือต่างๆ แล้วก็ลงมายืดเส้นยืดสาย แล้วผมก็ได้เห็นว่า ในวันนั้น ฝนมาที่โรงเรียนอีกครั้ง ผมก็เลยกล่าวทักทายออกไป แล้วก็บอกกับเธอว่า ผมมีชีตม.4 อยู่ กำลังทำสรุป แล้วถ้าเผื่อเธออยากได้ หรืออยากเอาไปอ่านล่วงหน้า ก็ให้ขึ้นไปที่ห้องของผม เดี๋ยวผมจะได้เตรียมไว้ให้ ซึ่งฝนก็บอกว่า เดี๋ยวเธอจะขึ้นมาครับ แต่จะขอไปหาครูอีกท่านหนึ่งก่อน จนในบ่ายวันนั้น ฝนก็ขึ้นมาตามนัด ผมก็เลยส่งชีทให้ แล้วก็เลยได้นั่งคุยกัน ผมก็เลยถามไปว่า แล้วต้นเป็นอย่างไรบ้าง ตั้งแต่ปิดเทอมไป ก็ไม่ได้เจอกันเลย แล้วผมก็ถามอีกว่า จะเอาชีทไปถ่ายเอกสาร เพื่อจะเอาไปให้ต้นด้วยหรือไม่ เดี๋ยวครูจะได้ให้เงินไป แต่พอผมถามไปแบบนั้น ก็ปรากฏว่า ฝนนิ่งไปเลยครับ เธอมีอาการน่าเสียอย่างเห็นได้ชัด ก่อนจะมีน้ำตาคลอเบ้าออกมา ผมก็เลยถามว่าเป็นอะไร ทะเลาะกันมาใช่หรือไม่ แต่สิ่งที่ฝนบอกครับ ฝนบอกว่าไม่ใช่ พวกเธอไม่ได้ทะเลาะกัน แต่ต้นน่าจะไม่เรียนหนังสือแล้ว อ้าว ทำไมล่ะ เกิดอะไรขึ้น เสียดายอนาคต ยังไงก็ต้องเรียนไว้ก่อน มีปัญหาอะไรค่อยไปจัดการเอา และสิ่งที่ฝนบอกครับ ฝนได้บอกว่า ปัญหาของต้นน่าจะไม่มีใครช่วยได้ เพราะเมื่อไม่นานนี้ พ่อของต้นรถคว่ำแล้วก็เสียชีวิตไปแล้ว แล้วด้วยความที่พ่อเป็นคนหาเงิน ต้นก็เลยไม่มีเงินเรียน และเมื่อมาถึงจุดนั้น ผมก็พูดแทรกเลยครับ ว่าอันที่จริง ค่าเทอมก็ไม่ได้แพงมาก ปีละแค่ไม่กี่พัน แม่น่าจะพอหาได้ แต่สิ่งที่ฝนบอกครับ ปัญหาอีกอย่างก็คือว่า แม่ของต้นเป็นคนพิการ นอนเป็นผู้ป่วยติดเตียง ไม่สามารถออกไปหาเงินได้ ก็เลยเหลือแต่ต้นที่ต้องดูแลแม่ แล้วก็ต้องหาเงินเลี้ยงชีวิตตัวเอง เมื่อได้ฟังแบบนั้น ผมเวทนามากเลยครับ ก็เลยให้ฝน ช่วยพาไปหาต้นที่บ้าน เย็นวันนั้นก็เลยไปกัน และเมื่อไปถึง ผมก็ได้เห็นว่า ผมไปเจอแม่ของต้น นอนอยู่บนที่นอนเก่าๆ ลักษณะเป็นอัมพาตติดเตียง อยู่ในบ้านที่ค่อนข้างโทรม แล้วที่ผนังของบ้าน ผมก็เห็นรูปพ่อของต้น พร้อมกับดอกไม้ธูปเทียน แล้วก็อัฐิกระดูก จุดธูปบูชาอยู่ด้านบน ผมบอกต้นเลยครับ ว่ายังไงอยากให้กลับไปเรียน ส่วนเรื่องของแม่ พอจะมีญาติช่วยบ้างหรือไม่ แล้วเรื่องค่าเทอม ผมจะพยายามช่วยขอทุน แต่แล้วก็ปรากฏว่า ต้นก็ยืนยันหนักแน่นครับ ว่าจะไม่กลับไปเรียนแล้ว ยังไงก็ต้องทำงานหาเงิน แล้วก็ต้องดูแลแม่ และเมื่อมาถึงจุดนั้น ผมก็ไม่รู้แล้วครับ ว่าจะต้องช่วยยังไง เพราะเงินเดือนครูก็น้อย จะให้ช่วยจ่ายก็คงไม่ไหว ทำให้เกิดด้านมืดขึ้นมาในใจ ว่าในท้ายที่สุด ก็คงต้องกำใครกำมัน แต่ก่อนที่จะกลับออกมา ผมก็พูดทิ้งท้ายเอาไว้ว่า ยังไงอย่าทิ้งอนาคต ถ้ามีโอกาสได้กลับไปเรียน จะช้าจะเร็วก็ไม่ว่ากัน จะเรียนศึกษานอกเวลาก็ได้ หรือถ้าพร้อมแล้วหรือยังไง ก็ให้เข้ามาคุยกับผมอีกที ค่ำวันนั้นผมก็กลับมา ซึ่งผมก็พาฝนซ้อนท้ายกลับมาด้วย แล้วก็แวะไปส่งที่บ้าน หลังจากวันนั้นเวลาก็ผ่านไป จนกระทั่งเปิดเทอมม.4 ซึ่งต้นก็ไม่เรียนแล้วจริงๆครับ เหลือเพียงแค่ฝนเรียนคนเดียว แล้วก็ย้ายขึ้นมาอยู่ห้อง2และถึงตอนนั้น เอาเข้าจริงๆ ฝนก็ไม่ค่อยมีเพื่อนเลยครับ เพราะตลอดเวลาที่ผ่านมา ฝนก็มีแต่ต้น แล้วก็เข้ากับคนอื่นไม่เก่ง เธอก็เลยค่อนข้างเหงา ทำให้หลายๆครั้ง เวลาที่เธอกินข้าว เธอก็จะชอบขึ้นมาที่ห้องพักครู เอาข้าวมานั่งกินที่โต๊ะของผม ซึ่งผมก็ไม่อะไรครับ บางครั้งผมก็นั่งกินด้วย เอาของที่ผมซื้อมา เอามาแบ่งให้เธอกิน พวกเราก็ใช้ชีวิตอยู่แบบนั้น จนกลายเป็นภาพชินตา ไม่ใช่สิ่งที่เลวร้ายอะไร ที่ฝนจะขึ้นมาบ่อยๆ บางทีก็มานั่งกับครูคนอื่น จนครูทุกคนต่างเอ็นดู แล้วมันก็มาถึงจุดที่ว่า เมื่อมารู้ตัวอีกที ผมก็พบว่า ฝนที่เป็นเด็กหน้าตาดี มีผิวพรรณดีอยู่แล้ว แล้วพอเริ่มไว้ผมยาว เปลี่ยนจากเด็กคอซอง กลายมาเป็นเด็กม.ปลาย เธอก็เริ่มดูสวยน่ารัก เริ่มมีคนเข้ามาจีบ แล้วก็ชอบเธอหลายคน แต่ถึงอย่างนั้น จากเท่าที่สังเกต ผมก็พบว่า ฝนไม่ชอบใครเลยครับ แล้วก็ยังชอบต้นอยู่ แต่ถึงกระนั้นเอง สิ่งที่ผมไม่อยากให้เกิด มันก็ได้เริ่มเกิดขึ้น เมื่อผมรู้สึกว่า จากความใกล้ชิด จากความที่สนิทสนมกัน มันก็เลยเกิดความรู้สึกดีๆขึ้นมา ผมรู้สึกว่าเด็กคนนี้น่ารัก ผมอยากจะเอาใจช่วย อยากจะดูแล อยากให้เธอประสบความสำเร็จ แล้วก็มีชีวิตที่มีความสุข ผมไม่รู้เหมือนกันครับ ว่านั่นคือความเห็นแก่ตัว หรือความรู้สึกที่ไม่ดีหรือเปล่า แต่ผมเริ่มทำตามใจตัวเองมากขึ้น เริ่มคิดถึงผลกระทบน้อยลง แล้วก็เริ่มไม่แคร์สายตาคนอื่น จนถึงในวันหนึ่ง ซึ่งในวันนั้นเป็นวันที่มีงานโรงเรียน เป็นวันที่อากาศเย็น มีดนตรีโฟกซอง พวกเราก็เลยอยู่กันจนค่ำ และก็นั่นเลยครับ ด้วยความที่บรรยากาศเป็นใจ ผมก็เลยตัดสินใจ ชวนฝนออกไปนั่งกินข้าว ไปหาของอร่อยกินข้างนอก โดยที่ไปกันแค่2 คน ตอนนั้นหลังจากที่ผมชวน ฝนก็หยิบเสื้อกันหนาวมาใส่ แล้วก็ซ้อนรถไปกับผมทันที ซึ่งเธอก็ดีใจครับ สนุกสนานเฮฮาตลอดทาง จนกระทั่งเมื่อขับมาเรื่อยๆ ก็ปรากฏว่า ในขณะที่ผ่านหน้าตลาด ผมได้เห็นมอเตอร์ไซคันหนึ่งกำลังค่อยๆขับสวนทางมา แล้วเขาก็มองมาที่ผม คือมองจนแทบจะเหลียวหลัง ซึ่งผมก็งงครับ ว่าเขาคือใคร คือมีทั้งหนวดเครา มีทั้งผมเผ้ารุงรัง และคุณผู้ฟังครับ หลังจากนั้น ผมก็คิดขึ้นมาได้ ว่านั่นคือต้น แต่ก็ไม่ทันได้จอด แล้วก็ไม่ทันได้ทักกลับไป แต่ผมก็ไม่สนแล้วครับ พร้อมกับเบื้องลึกในจิตใจ ที่คิดขึ้นมาว่า ขออย่าให้ต้นเห็นฝน ถ้าจะคุยกัน ก็ขอให้เข้ามาคุยกันวันอื่น และหลังจากนั้น ผมกับฝนเลยไปกินข้าวกัน แล้วก็ไปเดินเล่นกัน จนกระทั่งถึงช่วงขากลับ ผมก็พาซ้อนมอเตอร์ไซค์กลับมา และคุณผู้ฟังครับ ในตอนนั้นเองครับ ในระหว่างทางขากลับ ฝนก็เอาหน้ามาซบหลัง เอามือมากอดเอวของผม เหมือนกับว่าเธอขาดความอบอุ่น และด้วยความที่ผมเอง ผมก็เริ่มชอบเธออยู่แล้ว และด้วยความเหงา ความไม่ยับยั้งชั่งใจต่างๆ สุดท้ายบรรยากาศก็เลยพาไป เราลงเอยด้วยการมีอะไรกัน แล้วผมก็ไปส่งที่บ้านของเธอในช่วงกลางดึก จนเมื่อกลับมาถึงโรงเรียน และเข้าไปนอนที่บ้านพักครู ผมก็ถึงกับตีหัวตัวเองเลยครับ ด่าตัวเองว่าทำอะไรลงไป ทำไมถึงทำแบบนั้น กับลูกศิษย์ตัวเองแท้ๆ จนเวลาก็ผ่านไปถึงวันจันทร์ ผมก็บอกตัวเองว่า จะทำตัวเหมือนปกติ จะทำเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้น แต่ในวันนั้นเองครับ หลังจากเลิกเรียน ฝนก็ขึ้นมาหา แล้วก็มานั่งเล่นกับผมเหมือนเดิม แล้วพอคุยกันไป แม้จะพยายามทำตัวปกติ ทำตัวเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้น แต่ในท้ายที่สุดนั้น ผมก็ยอมรับว่าชอบ แล้วฝนก็ยอมรับว่าชอบเหมือนกัน แล้วเกิดอะไรขึ้นทราบไหมครับ หลังจากนั้น ผมทำสิ่งที่ไม่สมควรอีก คือแอบพาฝนไปที่บ้านพักครู เข้าไปในช่วงกลางดึก แล้วก็พาออกมาตอนเช้ามืด โดยที่ให้ฝนบอกพ่อกับแม่ว่า เธอช่วยงานอยู่ที่โรงเรียน จัดทำค่ายให้กับรุ่นน้อง จนมีอยู่วันหนึ่ง ที่ผมใช้ชีวิตไปตามปกติ จนกระทั่งถึงช่วงประมาณ2 ทุ่ม ผมก็ขี่รถไปตลาด ไปนั่งอยู่ที่ร้านข้าวตามสั่ง แล้วก็ปรากฏว่า อยู่ๆในวันนั้น ก็มีคนหนึ่งเดินเข้ามานั่งข้างๆ แล้วพอผมมองไป ผมก็ตกใจเลยครับ เมื่อได้เห็นต้น ที่หน้าเต็มไปด้วยหนวดเครา ผมยาวรุงรัง เข้ามานั่งฉีกยิ้ม แล้วก็ยกมือไหว้ผม เอ้าเฮ้ย ต้น เป็นไง ไปไงมาไงล่ะเนี่ย ไม่ได้เจอนานเลย สบายดีไหม ผมสบายดีครับครู ผมเอาแก๊สมาส่ง แล้วเห็นครูนั่งอยู่ ผมก็เลยเดินเข้ามาทัก หลังจากที่ได้ทักทายกับต้น ได้ถามสารทุกข์สุขดิบกัน มันก็ทำให้ผมนึกถึงวันเก่าๆ แล้วก็บอกให้ต้นรีบกลับมาเรียน แต่คุณผู้ฟังครับ หลังจากนั้น มันก็มาถึงคำถามหนึ่ง ที่ทำให้ผมขนลุก เมื่อต้นมองข้ามผมไป แล้วก็หันไปถามฝนที่อยู่ข้างๆ ถามว่าฝนสบายดีไหม แล้วฝนอย่าเพิ่งลืมต้นนะ ตอนนี้ต้นกำลังพยายามทำงานหนัก เพื่ออีกสักปี2 ปี ต้นจะได้กลับมาเรียน แล้วฝน ก็อย่าลืมติวให้ต้นด้วย แล้วหลังจากนั้น ผมก็ได้เห็นว่า ต้นหันไปมองหน้าฝน แล้วก็หันมามองหน้าผม ก่อนที่จะถามขึ้นมาว่า แล้วไปยังไงมายังไง ทำไมสองคนนี้ ถึงมานั่งกินข้าวอยู่ด้วยกันสองคน ผมก็เลยบอกไปครับ ว่าวันนี้เพิ่งติวเสร็จ แล้วผมหิวข้าว ผมก็เลยพาฝนออกมานั่งกินด้วย และหลังจากที่พูดออกไป ฝนก็ยิ่งก้มหน้า ส่วนตัวของต้น ก็ยิ่งมองเราทั้งสองคน แล้วก็หัวเราะในลำคอ ก่อนที่จะเดินออกไป ผมขนลุกจริงๆครับ มันเป็นความรู้สึกที่แปลก ที่ผมก็อธิบายไม่ถูกเหมือนกัน แล้วในคืนนั้น หลังจากที่กินเสร็จ ผมก็พาฝนกลับมา เข้ามานอนที่บ้านพักครูเหมือนเดิม จนกระทั่งในช่วงเช้ามืด ผมก็รีบพาเธอไปส่งที่บ้าน ในช่วงนั้น ผมก็ใช้ชีวิตอยู่แบบนั้น แต่แล้วก็ปรากฏว่า จนอยู่มาวันหนึ่ง มันก็เกิดเรื่องขึ้นเลยครับ เมื่อแฟนของผมจับได้ ว่าผมทำอะไรที่ไม่สมควร ผมก็เลยพยายามตั้งสติ รู้สึกว่าผิดมหันต์แล้วจะพยายามทำให้มันถูกต้อง ผมก็เลยกลั้นใจ ตัดสินใจบอกเลิกฝน บอกให้ฝนตั้งใจเรียน อย่ามาเสียอนาคต ซึ่งฝนก็เสียใจมาก แต่ผมก็เด็ดขาด แล้วก็ยืนยันไปว่า เราไปต่อไม่ได้อีกแล้วทำให้หลังจากนั้น ฝนหายไปเลยครับ หายจากโรงเรียนไปเป็นสัปดาห์ จนอาจารย์ที่ปรึกษามาถามว่า ผมพอจะรู้บ้างหรือไม่ ว่าเด็กนักเรียนหายไปไหน เพราะผมน่าจะสนิทที่สุด แต่ผมก็ไม่รู้ แล้วก็บอกไปตามนั้น แล้วตั้งแต่นั้นเอง ฝนไม่มาโรงเรียนอีกเลย พร้อมกับให้แม่มาลาออก โดยที่ผมไม่รู้ว่า ทางผู้ใหญ่เขาคุยอะไรกันบ้าง เพราะเขาปิดเป็นความลับ แล้วก็ไม่เคยพูดถึงอีกเลย ผมยอมรับเลยครับ ว่าผมเสียใจมาก แล้วก็คิดถึงฝนมากจริงๆ จนถึงขั้นไปบอกเลิกแฟน แต่เมื่อมาถึงจุดนั้น ผมก็ต้องทำให้มันถูก ถ้าจะหยุดก็คือต้องหยุด ผมก็เลยพยายามทำใจ แล้วก็อดทนอยู่แบบนั้น จนเวลาก็ผ่านไปอีกหลายเดือน และคุณผู้ฟังครับ สิ่งที่ผมได้ยินหลังจากนั้น คือผมได้ยินว่า มีเด็กในห้องคุยกัน ว่าสาเหตุที่ฝนลาออก เป็นเพราะว่าฝนท้อง ฝนก็เลยลาออกไป เมื่อได้ยินแบบนั้น ผมเสียใจมากเลยครับ แต่ก็ยังไม่อยากเชื่อ แล้วก็พยายามนิ่งไว้ ไม่งั้นคงหมดอนาคตทั้งคู่ แล้วอะไรทราบไหมครับ หลังจากนั้นเอง มันก็มีวันหนึ่ง มีเด็กเดินเข้ามาหาผม แล้วก็ถามกับผมว่า คุณครูครับ คุณครูจะไปงานศพด้วยหรือไม่ พวกเขาจะไปงานศพของต้น ต้นอดีตม.3/6 มันได้เสียชีวิตไปแล้ว ผมตกใจเลยครับ เลยถามย้ำอีกครั้ง ว่าใช่ต้นที่ผมรู้จักหรือไม่ ซึ่งก็สรุปว่าใช่ ผมก็เลยถามว่าเป็นอะไร เด็กๆก็เลยเล่าให้ฟังว่า ต้นน่าจะรถมอเตอร์ไซค์คว่ำ เห็นว่าเขาทะเลาะกับฝน แล้วก็ขับรถออกมา ซึ่งน่าจะขับเร็วพอสมควร ก่อนจะแหกโค้งที่หน้าวัด จนหัวกะโหลกยุบ แล้วก็เสียชีวิตไป ในคืนวันนั้น ผมเลยไปร่วมงานศพด้วย แล้วพอไปถึง ผมก็ไปไหว้หน้าศพ ไปไหว้ขออโหสิ ขอขมาทุกสิ่งทุกอย่าง กับอะไรที่ผมทำผิดไป และคุณผู้ฟังครับ ในคืนวันนั้น หลังจากกลับมานอนที่ห้องพักครู ขณะที่ยังหลับไม่สนิท ผมก็ได้เห็นว่า มีคนมายืนอยู่ปลายเท้า แล้วก็ตะโกนว่า มึงพังครอบครัวกู กูรู้หมด กูให้อภัยมึง แต่กูไม่คิดเลยว่า มึงจะทำได้ถึงขนาดนี้ แล้วหลังจากนั้น ผมก็เห็นเขาก้มลง เอามือทุบพื้น 4-5 ที โดยลักษณะที่โกรธแค้นมาก แต่ก็ทำอะไรไม่ได้ แล้วก็ค่อยๆจางหายไป ผมนอนไม่หลับเลยครับ จนเมื่อเช้ามา ผมก็ลุกออกมาตั้งแต่เช้า เดินเข้ามาที่โรงเรียน แล้วก็ปรากฏว่า มีคุณครูผู้หญิงคนหนึ่ง เดินเข้ามาหาผม แล้วก็พูดกับผมว่า คุณครูรู้หรือยัง ว่าเจ้าฝน ลูกศิษย์ครูกินยาเกินขนาด คือเธอน่าจะตั้งใจ แล้วก็ถูกพาไปล้างท้อง ตั้งแต่เมื่อคืนนี้ ผมสับสนไปหมดเลยครับ แต่ในวันนั้น ด้วยความที่ทำใจไม่ได้ ผมก็เลยไปที่โรงพยาบาล แล้วพอไปถึง ผมก็พบว่า ฝนรอดชีวิตครับ แล้วฝนก็ท้องจริงๆ แต่ทว่าเด็กในครรภ์ได้จากไปแล้วตั้งแต่เมื่อคืน แล้วที่ตัวของฝนก็มีแต่พวกสายยาง มีสายอะไรห้อยเต็มไปหมด วันนั้นแม่ของฝนบอกว่า ฝนมันน่าจะไม่อยากอยู่แล้ว มันท้องกับใครก็ไม่บอกแม่ แล้วแม่ก็ขอบคุณจริงๆ ที่ครูยังอุตส่าห์มาเยี่ยม ถึงจุดนั้น ฝนน่าจะไม่ได้บอกใครเลยครับ ว่าเธอน่าจะท้องกับผม เพราะมีอะไรกับผมแค่คนเดียว คือไม่มีใครรู้เรื่องแน่ๆ แม้แต่แม่ของเธอเอง แล้วหลังจากนั้น ผมก็เลยตัดสินใจลาออกเลย แล้วก็ตัดสินใจย้ายที่อยู่ คือทุกอย่างต้องจบ จะต้องไม่เกิดเรื่องแบบนี้อีกแล้ว และหลังจากวันนั้น เวลาก็ผ่านมาเกิน10 ปีแล้ว ที่ผมไม่เคยเจอฝนอีกเลย แล้วก็ได้แต่ภาวนาให้เธอโชคดี ขอให้มีชีวิตที่ดี ผมขอโทษกับทุกสิ่งทุกอย่าง แล้วก็อย่าได้เจอคนอย่างผมอีก แล้วสิ่งที่ติดตัวผมมา คือตั้งแต่เหตุการณ์นั้น ผมได้ฝันเห็นเด็กมาตลอด มีเด็กมาขออยู่กับผมด้วย แล้วในหลายๆ ครั้ง ในเวลาที่ผมอ่อนแอ หรือในช่วงครึ่งหลับครึ่งตื่น ผมมักจะเห็นผู้ชายคนหนึ่ง เหมือนกับเขาโกรธ เหมือนกับมาตามอาฆาต แล้วก็จะเอาตัวของผมไป ซึ่งผมก็บอกเขาเลยครับ ว่าวันไหนที่เขาพร้อม หรือวันไหนที่ผมอ่อนแอ แล้วเขาจะเอาผมไป ผมก็จะยอมไปแต่โดยดี